สอนมัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ พบกันเดี๋ยวกับ Network Project by Jodoi นะครับ ครั้งที่แล้วเราจบด้วยทำให้เราเตอร์ทั้ง 4 ตัวนี้ติดต่อกันได้ ping กันเจอนะครับผมทวนให้นะครับ อย่างเราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์ภูเก็ต นะครับภูเก็ต ผมช่วยพี่เราให้ดูกันนะครับ เราเตอร์ภูเก็ตเนี่ยเนื่องจากว่ามี WAN เดียวนะครับ ก็มีการทำ default route ไปตรงนี้ ถ้าอยากให้ดูแบบง่ายๆ ผมโชว์ running ให้ดู ผมมีทบทวนนะครับ เราเตอร์ที่ภูเก็ตเนี่ยมีการทำ default route ไปที่ 10.10.10. โทษทีครับ 10.10.40.102 เห็นไหมครับนะครับนี่คือ default route ไปว่ามี WAN เดียวนะครับ และตัว HQ เราเตอร์ HQ เองเนี่ยก็มีการทำ static ซึ่งครบทั้งหมดแล้ว ผมโชว์ running ให้ดูก็ได้นะครับ ทำครบทั้งหมดนะ เดี๋ยวรบกวนกลับไปดูตอนที่แล้วนะครับ มา ping test ดูว่าติดต่อกันได้จริงไหม นะครับ เห็นไหมครับ ผมพิมพ์ ip config ตัวนี้จะเป็น 10.10.10.20.2 นะครับ ผมสามารถติดต่อมาถึง 111.111.111.102 นะครับ ping ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ ผมจะเข้าเป็นเว็บให้ดูก็ได้ นะครับ 111.111.111.102 นะครับ เข้าได้นะครับเอามาฝั่ง HQ บ้าง ผมสนใจตัว 10.2 นะครับ เหมือนกันนะ ping ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผม ping test ไปทีหนึ่ง เข้าเว็บก็ได้เหมือนกันนะครับ 111.111.111.102 เห็นไหมครับ โอเคเข้าได้ วันนี้ผมจะมาต่อเรื่องของ ACL หรือว่า Access Control List นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ concept ใกล้เคียงกับ Firewall ก็คือการบล็อกอนุญาต นะครับ โดย ACL เนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือแบบ Standard ซึ่งแบบ Standard จะสนใจแค่ Source IP เท่านั้นนะครับ อีกแบบนึงคือแบบ Extend ACL สนใจทั้งหมดเลย สนใจ Source IP Source IP หมายถึงว่า IP ต้นทางคือใคร Destination IP IP ปลายทางคือใคร แอปพลิเคชันอะไรเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยจะบอกว่าแอปพลิเคชันนั้นใช้โปรโตคอลอะไร port อะไรนะครับ ซึ่งโปรโตคอลในที่นี้เราจะสนใจแค่ layer 3 layer 4เท่านั้น ตอนนี้ผมยกตัวอย่างมาสัก4โปรโตคอลก็คือโปรโตคอล IP ICMP TCP และ UDP นะครับทั้ง4อัน ส่วน port number ก็อยู่ที่แอปพลิเคชันนั้นใช้ แอปตัวไหนใช้พอร์ตอะไรยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นเว็บใช้อะไรครับ เว็บจะใช้ TCP พอร์ต 80 โอเคไหมครับ ถ้าเป็น Telnet ใช้อะไรครับ TCP พอร์ต 23 โอเคไหมครับ FTP ครับ FTP ใช้พอร์ตอะไรครับ FTP ก็ใช้ TCP พอร์ต 21 ถ้าเป็นการ ping กับ trace แล้ว ping ว่า trace ของเราเนี่ยจะใช้เป็นโปรโตคอล ICMP นะครับ ยกตัวอย่าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการ config ACL แบบ S10 ให้ดูกันเบื้องต้นโอเคครับมาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโจทย์นะครับ โจทย์ผมคือว่า เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ 111.111.102 เนี่ยครับ ผมไม่ต้องการให้ PC ที่อยู่ในฝั่งภูเก็ตเนี่ยเข้ามายุ่งกับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าอนุญาตแค่ตัวเดียวคือ 10.10.20.2 ตัวเดียวเท่านั้นที่เข้ามาได้ ส่วน network อื่นๆอนุญาตทั้งหมดนะครับ โจทย์เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อนุญาตเฉพาะ host 10.10.20.2 เปิดเว็บนี้ได้ แต่ถ้าเป็น IP อื่นๆที่อยู่ในตรงนี้ห้ามทั้งหมดนะครับ ห้ามเข้าทุกแอปเลยนะครับ เงื่อนไขอื่นๆอนุญาตทั้งหมด เงื่อนไขเพิ่มเติมคือ config เพียง3บรรทัดเท่านั้น และให้ config ที่ router HQ jodoi Bangkok เท่านั้นนะครับมาดูว่าผมจะทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์การทำ ACL ที่ router CISCO โจทย์คือให้ทำที่ router ตัวนี้นะคำถามผมก่อนว่า router ตัวนี้ ตอนนี้ network ที่สนใจคือวงนี้ถูกไหมครับเราที่อนุญาตคือตัวนี้ตรงนั้น ผมถามว่าถ้าทำที่ router ตัวนี้ทำที่ interface ไหนดีครับ ถ้าผมตอบให้ก็ได้ มีขานี้ S0 0ถ้าทำที่ขานี้นะครับซอสอยู่นี้ต้องเป็นขา in นะ วิ่งเข้าเราเตอร์คือ in นะครับ แต่ถ้าทำที่ขา fast 0/1อันนี้ต้องเป็น out วิ่งเข้าคือ in วิ่งออกคือ out โอเคไหมครับ ผมต้องเริ่ม config นะครับ แต่จะ config ตามเงื่อนไขเลยนะครับ เริ่มต้นที่ router HQ ผมก็อย่างนี้นะครับ โจทย์ที่ 1 คือ อนุญาตเฉพาะคำว่าอนุญาตใช้คำว่า permit นะครับ เฉพาะตัวนี้เท่านั้นไปที่เว็บนี้ เว็บใช้โปรโตคอลครับ ใช้เป็น TCP พอร์ต 80ท่องไว้ในใจกันนะครับมาทำพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรูปแบบการ config พร้อมๆกันเริ่มต้นผมก็เข้าโหมด config ก่อน นะครับ asterisk number เท่าไหร่ครับดอก S10 ที่ต้องเป็นแบบ S10 เพราะว่ามีการพูดถึงแอปพลิเคชันเห็นไหมครับแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันเท่าไหร่มี TCP เมื่อไหร่เนี่ย เป็น S10 ทันที เพราะฉะนั้นผมเริ่มทำ asterisk ผมใช้ 100 กันนะครับ 100 เงื่อนไขต่อไปคือ permit หรือ deny เนื่องจากว่าเงื่อนไขที่ 1 เนี่ย ผมอนุญาตเฉพาะใช่ไหมผมก็เอาเป็น permit นะครับ permit โปรโตคอลคือ TCP นะครับ ต้นทางคือตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น IP เดียวเนี่ย เราสามารถใช้คำว่า host ช่วยได้ host ตัวเดียวคือ อันนี้ผมใส่ host คือ 10.10.20.2 นะครับ ผมก๊อปมากันนะครับ ปลายทางก็ตัวเดียวเหมือนกันปลายทางก็เป็น host เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น host ตัวเว็บตัวนี้ 111111102แต่ผมทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับเพื่ออธิบายนะครับ port ใช้คำว่า EQ 80อธิบายนิดนึง อันนี้ความหมายคือว่า Permit Protocol TCP ต้นทางคือ 10.10.20.2 ปลายทางคือ 1111111.102 ไปที่พอร์ต 80 นั่นคือเว็บนั่นเองนะครับ ผมทำเงื่อนไขที่ 2 คือถ้าเป็นตัวอื่นในวงนี้อนุญาตทั้งหมด ทีนี้ประเด็นคือห้ามใช้ทุกแอปพลิเคชัน ถ้าเราใช้โปรโตคอล TCP UDP เนี่ยมันก็ไม่ครอบคลุมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคงใช้โปรโตคอลเป็น IP นะครับ ผมเริ่มทำเลยนะครับเงื่อนไขที่ 2 คือห้ามทุกอย่าง ผมก็เริ่มทำนะ Access list ยังคงเป็น 100 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตั้งห้ามทั้งหมดก็ deny นะครับ โปรโตคอลเป็น IP ต้นทางคือใครครับ ซอสคือใคร ซอสคือทั้งวงนะโอเคไหมครับ ผมก็ทำกันนะครับ ก็เป็น 10.10.20.0 ทั้งวงก็คือ 0.0.0.255 นี่ค่า wildcard mask นะครับ ปลายทางคือใครครับ ปลายทางก็คือตัวไหนเอ่ย ปลายทางคงเป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ปลายทางตัวเดียว ใช้คำว่า host เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ผมไม่ต้องระบุพอร์ตนะครับ ถ้าเป็นโปรโตคอล IP เนี่ยหมายว่าทุกแอปก็ไม่ต้องระบุพอร์ตนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่ 2 ผมได้2บรรทัดนะ เงื่อนไขคือบรรทัดก็ config แค่3บรรทัดนะครับ ผมได้2บรรทัดนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เงื่อนไขที่ 3 คือ อนุญาตทั้งหมด ทีนี้ ควรจะปิดท้ายด้วยตัวนี้นะครับ access list 100 permit IP any any นะครับ อันนี้ก็หมายคือว่าถ้าเป็นต้นทางเป็น IP ไหนก็ได้นะครับ ไปทาง IP ไหนก็ได้ อนุญาตทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการทำ ACL เนี่ย การจัดบรรทัดมีผลนะ ถ้าผมเอาบรรทัดนี้ไปไว้ข้างบนนะครับ ก็ไม่ได้ห้ามตัวนี้นะครับ หรือแม้แต่นี้ถ้าผมเอาตัวนี้ไว้ข้างบน บรรทัดแรกก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่าการ config เนี่ยของตัว ACL รวมถึงตัว Firewall นะครับ ACL ของ Cisco รวมถึง Firewall ยี่ห้อต่างๆเนี่ยจะอ่าน config จากบนลงล่างนะครับ ต้องระวังนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่ 1 นะ ขั้นตอนที่ 2 คือ การ on in เหนือ out เนื่องจากว่าผมบอกว่าผมจะทำที่ Router HQ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมทำขานี้เป็นขา in ถ้าทำ fast 0เป็นขา out นะครับ ผมขอทำที่ขา S0/0 แล้วกัน เพื่อจะได้ไม่กระทบคนอื่นเขานะครับ ผมทำ interface S0 เป็นขา in นะ ผมก็ทำนะครับ interface S0/0 นะครับ IP access group 100 in โอเคไหมครับ นะครับนี่คือขั้นตอนที่2นะ ขั้นตอนที่1คือประกาศ ACL ขั้นตอนที่2คือ in หรือ out นะครับ ผมก็ประกาศในขั้นตอนที่2นะครับ ผมก๊อปให้กันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวค่อย กด stop ดูนะครับ ครับนี่ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่1คือประกาศ ACL ในโหมด config นะครับ ขั้นตอนที่2คือประกาศ interface IP access group 100 in คือหมายความว่าเอาทั้งกรุ๊ป100เนี้ยมา on ที่ขา in ที่ S0/0 นะครับ in คือขานี้นะครับ วิ่งเข้ามาโอเคไหมครับเมื่อทำถูกแล้ว ขั้นต่อไปเป็นการ test นะครับ ว่าจริงไหม ตอนนี้ผมจะได้แค่เข้าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นวงอื่นๆเนี่ย ผม ping นะ ต้องได้นะครับ ping ได้ไหมครับ เปิดเว็บ ได้นะครับ เห็นไหมครับตัวอื่นมั่งตัวนี้นะครับ ที่ไม่เกี่ยวกันนะครับ เปิดเว็บได้นะครับ ปกตินะครับ แต่พอมาตัวนี้ ping นะครับ จากเดิม ping ได้ ping ได้ไหมครับ ตัว 20.1 ที่เราไม่ได้สนใจนะครับ สังเกตว่า ping ไม่ได้นะ คือถ้าเป็น network ที่อยู่ในฝั่งนี้จะ ping ไม่ได้ เปิดเว็บก็ไม่ได้นะครับ แต่จะมีแค่ตัวเดียวที่ ผมทดสอบตัวนี้นะ ตัวนี้จากเดิม ping ได้ ต้อง ping ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดเว็บนะครับ ต้องเปิดได้ ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าตรงตามโจทย์เป๊ะๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นแค่เอาไว้ทบทวนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ